นี่มันจะอิ่มไป
อืม
อิ่มแล้วเดี๋ยว
อิ่มแล้ว
เออเออ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เอื้อนเด็กเสิร์ฟมาเก็บเงินเลยเด้อ
เออ
ออกไปก่อน
ฮะ
ออกไปก่อนเลย
ออกไปก่อน
อืม
ตัวนี้เสียมึงมาเก็บมาเก็บเงิน
อืมเอื้อนมาเลย
พี่บินเออเออมาเลย
เอื้อนมาเลยเราออกไปก่อนเลย
ออกไปก่อนให้ข่อยออกไปก่อนเตะ
ออก อืม
เออเออ ออกไปก่อนออกไปก่อน ไม่เห็นของเขา
ออกไปก่อน เอาเอา เอา
เก็บตังค่ะ
เดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยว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  เอาเดี๋ยวจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวได้จ้าโทรนำเพิ่นกันเดี๋ยวเด้อ ฮัลโหลสาวเลย เจ้าย่างออกไปจังใด เอ้า ความหมาย โอ้ยมันคนละความหมายเออ ข่อยบอกให้เจ้าออกเงินไปก่อนบ่แม่นให้เจ้าย่างออกไปก่อน โอ้ยข่อยสิมีเงินจ่ายแต่บัดเนี้ยกลับคืนมาแม่ เจ้าขึ้นรถ โอ้ยขึ้นรถขับไปไกลเร็ว เอาบัดนี้เอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว เออขึ้นมาก่อนข่อยบ่มีจักบาทเออ เดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออขึ้นมาเด้อขึ้นมาบ่ได้โอ้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว อันโทษเด้อจ้า อันล้างจานได้ได้บ่ ได้ค่ะล้างจานก็ได้โอ้ย จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างจานเด้อ เนาะโอเคจ้าไปล้างจานอันล้างหมองล้างจานอยู่ทางไหนจ้าทางหลังโอ้โอเคโอเค โอ้ยมาซักให้สาวเหลี่ยจ้ะเนาะคนนั้นว่าสิมาเลี้ยงมาเลี้ยงอุ้ยได้ได้ล้างจานซ้ำ มาซักให้สาวเหลี่ยจ้ะเนาะเลยเด็กเก็บจาน